มึงเนี่ย มาดูกัน ดูสิ ว่าดอกไม้มันจะเป็นยังไง ดูสิหิมะมันปกคลุมเนี่ย สงสารมันจังเลยลูกสาว ลูกสาวของแม่ ลูกสาวจ๋า เป็นไงบ้าง ลูกสาวคะ โดนปกคลุมหมดเลย เป็นไงบ้างคะ มาดูอีกอันหนึ่ง นี่ ให้ดูสวยไหม สวยไหม สวยไหม นี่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  โอ้ อันนี้ยิ่งสวยนะ ดูใกล้ๆเลยปะ ดูใกล้ๆกัน ดูใกล้ๆ สวยนะ เออ ชัดไหมเนี่ย อ้ายสวยเนอะ มันค้างอ่ะ ดูสิมันค้างเยอะเลย อ้าย แต่ไม่ตายนะ พวกนี้มันทน ทนหิมะ ทนหิมะ นะ ไม่ตายนะคะ เป็นไง ขาวโพลนเลยเห็นไหม อุ้ยต้นนี้ยิ่งสวยเห็นไหมสวยไหม ทุกคนสวยไหมคะ สวยเนาะ โอ้ยสวย นู่นก็สวย นู่นยิ่งข้างบนยิ่งสวย เดี๋ยวเราจะไปทาดูข้างบนนะ แต่ตอนนี้ดูลูกสาวเราก่อน ลูกสาวเราโดนปกคลุมด้วยหิมะ มาดูกันค่ะ สวยไหม นี่ลูกสาวเรา เอ้ย สาวเราโดนปกคลุม นี่ เอาไว้ในนี้ประดับให้มันสวยนะ อันนี้ก็สวยนะ ค้าง ดูลูกสาวอีกหนึ่ง นี่ลูกสาวโดนปกคลุม เป็นไงบ้างจ้าที่รัก ไม่ตายนะ ไม่ตาย แต่ว่าเขาเย็นเขาเย็นเฉยๆนี่ก็สวยนะฮะดูอีกอันหนึ่งนี่อายให้มันสวยในหิมะ นี่ นี่ อีกอันหนึ่งค่ะอายว้ายกระเด็น กระเด็นเลยหักเลย สวยไหม ดูอีกดอกหนึ่ง ดูอีกดอกหนึ่งเราจะเดินรอบบ้านนะ นี่ นี่ลูกสาวอีกอันหนึ่ง นี่ ดูลูกสาว นี่อีก ดูรอบบ้าน นี่มันค้างนะ ค้างอยู่ นี่ เราจะทัวร์บ้านนะคะ เพื่อนๆ ทัวร์ให้ดู ว่า หิมะ สวยเยอะ อันนี้สวนหลังบ้าน นะคะ นี่ สวยไหม โอ้เป็ด เป็ดก็นั่น โอ้ยตรงนี้ยิ่งสวย นี่ ขาวโพลนไปหมดนะคะ ดูต้นข้างบนข้างบน ต้นสน คิดว่ามัน จะเป็นยังไงดีเนี่ย มาเดินดูเพื่อนเพื่อน เราเลาะนะ เลาะขี้เกียจย่ำหิมะเยอะ <laughs> ขี้เกียจย่ำเยอะก็เลยต้องย่ำเลย ลืมเปิดประตูหลังบ้าน นี่ที่มุมนี้ที่ถ่ายประจำ นะคะ นี่ ตรงบันได อันนี้รอบบ้านนะ ให้ดูรอบบ้าน นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยเนาะ สวยดี นี่ ให้ดู ให้ดูนะคะ ให้ดูสวยไหม สวยเนาะ สวยดี อ่ะฮะ ดูสิ นี่บ่อน้ำของเราสวนหย่อม เล็กๆเป็นน้ำตกนะคะ ของเราตรงนี้ต้องเดี๋ยว ให้อากาศดีๆ หน้าร้อน แล้วก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง นะคะ สวยนะ สวยไหม นี่ขาวโพลนเลย คืนเดียวนะคะเนี่ย คิดว่าปีนี้จะไม่มีหิมะสิ โอ้ มีได้ยังไง งง ใกล้จะหมด ใกล้จะหมดแล้ว มีเฉยเลย นี่ สวยไหมคะ นี่ต้นดอกกุหลาบพันปีนะคะ สีม่วงทั้งต้นเลย ถ้าเกิดมันออกดอกมา เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดู โอ้ยมันสวยงามมาก สวยจริงๆ นี่ เตาผิงสำหรับหน้าร้อน นี่ สวยไหม สวยไหมคะ อันนี้ไปข้างบน ขี้เกียจไปข้างบน เอาตรงแถวแถวนี้ให้เพื่อนดูก่อน นี่ค้างสวยมากเลยเนาะ มันค้างได้สวยจริงๆอะ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน ข้างในดูรอบ รอบทิศรอบทาง อันนี้หน้าระเบียงหน้าบ้านนะคะ ใกล้ๆ สวยไหม สวยเนาะ สวยนะคะ สวยเนาะ นี่ สวยไหม อุ้ยดูนู่นดูนู่นดูนู่นอุ้ยไกลๆอ่ะไกลๆสวยมาก ไกลๆนู้นนะต้นไม้สวยมาก นี่ นี่ บ้านเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านของเรา ก็จะให้ดู บรรยากาศ ขาวโพลนไปหมด ขาวโพลนไปหมด ให้ดูหน้าบ้าน นี่สวนหย่อมหน้าบ้านตอนนี้มันละลายไปบางส่วนแล้วนะคะ <coughs> ละลายค่ะละลายโทษทีค่ะพูดผิด ลิ้นรัวไปหน่อยนะคะ เนี่ย ทุกหลังคาบ้านมีสีขาว นี่ เอาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเอาไปดูใกล้ๆให้เพื่อนดูใบไม้ใบสนใกล้ๆเลย สวยมาก สวย แต่ก่อนมีเห็ดนะคะตรงเนี้ยแต่ก่อนมีเห็ดแครอท มีเห็ดแครอทเก็บตรงเนี้ยไป แต่ปีที่ผ่านมาไม่มีเห็ดแครอท เดี๋ยวเราดูอีกนี่มาดูตรงนี้ สวยไหม สวยดีนะคะ เอ้ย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  ดูลมมันปลิวที่ค้างไว้มันก็ลมมา ลมมันก็ปลิวหิมะก็ตกมาโดนหน้าเรา เนี่ยสวยไหมคะ สวยไหมเพื่อนๆ ดูนู่น นี่สวยเนาะ นี่ก็อุโมงค์ อ่ะฮะ สวยนะคะเพื่อนๆนี่ไอ้นี่โคมไฟดูโคมไฟ โคมไฟของเราปัดซะหน่อยนี่ นี่ นี่ โคมไฟของเรา เฮ้ สวยเนาะ โอ้ย มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเท่านี้ก่อนแหละ นี่สวนหลังบ้านนะคะ สวนข้างรอบบ้านค่ะ เนื้อที่ก็เยอะอยู่ กว้าง งานหนักเฮ้ยมาดูข้างในนี่ มาดูดอกสีเหลืองนี่ นี่ สวยไหม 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 สวยไหมคะ อือฮะ ดูสิ ขาวโพลนเลย นี่ดอกสีเหลือง มีหิมะอยู่ด้วย นี่นี่นี่ นี่ สวยไหมคะ นี่ต้นขาวๆ นี่ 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 อันนี้ข้างบ้านนะคะ อันนี้ในบ้านแต่ว่าสนามในบ้านแหละ อุ้ยตรงนี้สวยจังเลย ตรงนี้สวยจังเลย เอ้ย สวยสวยสวย นี่นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ กลัวมันขาวมองไม่เห็นน่ะ นี่ ตรงนี้ก็สวย นี่ อันนี้ต้นเชอร์รี่นะคะ กำลังออกตุ่มแล้ว เดี๋ยวออกดอกเต็มต้นแล้ว คิดว่า2 อาทิตย์น่ะออกดอกเต็มต้นเลย เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูอีกทีนึง แล้วถ้าเกิดเชอร์รี่เก็บได้ มาเก็บเชอร์รี่กัน เดือน 7นะคะเพื่อนๆ เดือน 7นะ นี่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  นี่เราให้ดูนี่ สวยสวย สวยสวยๆ เห็นไหม อันนี้เป็น สนามหญ้า แต่มันเป็นไหล่เขาอะที่บ้านเป็นไหล่เขา นี่ เป็นไหล่เขา บ้านฟืน ดูบ้านฟืน ฮะ สวยไหม สวยเนาะ สวยเชียว นี่นี่นี่ นี่ ดูสิคะเพื่อนๆ ดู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  ดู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 คุณทำ เฮ้เฮ้เฮ้ สวยไหม นี่ สวยนะ อ่ะฮะ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่เรา นั่งเล่นกันเวลาหน้าร้อน ระเบียงหลังบ้านนะคะ นี่ตัวบ้าน ตัวบ้าน บ้านใหญ่แต่งานเยอะ เฮ้ย สวยเนาะ สวยจังเลยเธอ หลายปีเลยนะไม่ได้เจอหิมะนี่มาหลายปีอยู่ เพราะว่าช่วงหิมะเยอะๆ เราก็ไม่ได้อยู่นี่ กลับมาอีกทีหิมะมันก็หยุดตกแล้ว นี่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  นี่ข้างบน ไปดูนู่นปะ ดูนู่นกันปะ ดูนู่นกันปะ โอ้ สวยไหม นี่เราอยู่เป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วก็นอกนั้นเป็น ที่ทำการเกษตรนะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ จะให้ทุกปีจะมีม้านะคะ หน้าร้อนหญ้าขึ้นเยอะ เขาก็จะปล่อยม้ามากินหญ้าประมาณสัก1 เดือน ม้ามันก็จะกินหญ้าไปหมดเลย แล้วเขาก็เอาม้าไป แล้วก็รอให้ หญ้ามันขึ้นใหม่ แล้วเขาก็ถึงจะเอาม้ามานะคะ นี่ สวยไหมเอ่ย <laughs> ดูดู ดูเต็มเลย โอ้ย นี่บ้านต้นไม้ของเรา อันนี้ต้นกระเทียม โอ้ ปีนี้ได้อยู่ ได้อยู่ ต้นกระเทียม ลายเขาสวยไหม เนาะสวยเนาะเพื่อนๆ โอ้ สวยนะคะ สวยนะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ สวยเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรคำอะไรดี แต่มันก็สวยอะสวยแบบ เราคนไทยอะไม่ค่อยได้เห็นอะไม่น้อยคนที่จะได้เห็นไง เราก็เอามาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาดูนะคะ ว่าตอนเนี้ยมีหิมะลงเยอะ เขาบอกว่าจะลงอีกสัก3-4วันนะคะ ตรงนี้ระเบียงหน้าร้อนเราก็จะมานั่งกัน จะเอาที่เบาะเก้าอี้นั่งเป็นสีสันสวยแล้วเราก็จะทำให้สะอาดสวย หน้าร้อน นี่ นี่เอ้ยเธอ เธอหนาวไหมจ๊ะ ต้นไม้จ๋า อ่ะฮะ นี่ นี่ นี่สวนดอกไม้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้อง drop ไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่สามารถจะทำอะไรได้อ๋อหวอมาหวอมา เหมือนมีสงครามเลย เหมือนมีสงครามเลยดูสิ มา เนาะนั้นจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าเราจะจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูอีกนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝาก subscribe เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย